มาดูเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับในการสูญเสียนายตำรวจชั้นดีนายนี้กันนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือพันตำรวจตรีเอกพงศ์ทิปนีสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองยโสธรนะครับหลังจากที่กระโดดลงน้ำนะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือลูกน้องนั่นก็คือดาบตำรวจท่านหนึ่งเพื่อที่จะติดตามคนร้ายในคดียาเสพติดแต่ว่าเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ล่าสุดนะครับทางด้านของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าผบ.ตร.ท่านก็บินด่วนนะครับลงพื้นที่เป็นประธานในพิธีรดน้ำศพตำรวจกล้าพร้อมกับยกย่องสารวัตรสืบสวนเมืองยโสธรนายนี้ครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบินด่วนเดินทางไปเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพพันตำรวจตรีเอกพงศ์ทิปนีสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองยโสธรที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่หลังกระโดดช่วยลูกน้องไปจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดก่อนที่จะจมหายเสียชีวิตในเวลาต่อมาณวัดวิมลนิวาสอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีคุณสุมนากิติประภัสร์นายกสมาคมแม่บ้านตำรวจพร้อมด้วยเพื่อนข้าราชการตำรวจประชาชนเข้าร่วมในพิธีขณะที่บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้ามีผู้มาร่วมงานเป็นจำนวนมากเนื่องจากช่วงรับราชการพันตำรวจตรีเอกพงศ์ทิปนีถือเป็นตำรวจน้ำดีเป็นที่รักของตำรวจและชาวบ้านที่เคยร่วมงานด้วย พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์และคุณสุมนาพูดคุยให้กำลังใจกับญาติผู้วายชนพร้อมมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาในเบื้องต้นและให้คำมั่นว่าจะดูแลสิทธิประโยชน์ให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ต่อไป ทีนี้พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปวันเกิดเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับซึ่งตำรวจท่านนี้ได้มีการนำตำรวจชุดสืบสวนออกติดตามผู้ต้องหาในคดียาเสพติดพอมาถึงบริเวณลำห้วยซึ่งเชื่อมต่อกับอ่างเก็บน้ำมีความลึกสักประมาณ4เมตรก็ต้องบอกว่าลึกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่หมู่ที่10ตำบลเดิดจังหวัดยโสธรคือจุดเกิดเหตุเนี่ย เกิดในพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบอยู่ก็คือที่จังหวัดยโสธรแต่ว่าพิธีรดน้ำศพเนี่ยอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับคุณผู้ชมจะได้ไม่งงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดยโสธรไปพบผู้ต้องสงสัยขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาตำรวจก็เลยโบกมือเรียกเพื่อที่จะขอตรวจค้นแต่ว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยทิ้งรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์พร้อมกับกระโดดลงน้ำเพื่อหลบหนีจากนั้นดาบตำรวจณัชชาทองมณีผู้บังคับหมู่สืบสวนสภ.เมืองยโสธรได้ตามผู้ต้องสงสัยไปนะครับแล้วก็กระโดดลงน้ำเพื่อที่จะตามไปจับตัวด้วยอันนี้เป็นลูกน้องก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็สามารถควบคุมตัวได้อยู่จุดกลางน้ำห่างจากฝั่งสักประมาณ50เมตรซึ่งเป็นจุดที่มีขอนไม้ ทีนี้เนี่ยพันตำรวจตรีเอกพงศ์ได้ว่ายน้ำลงไปช่วยเหลือลูกน้องอีกทีแล้วก็เพื่อที่จะช่วยจับกุมคนร้ายด้วยแต่ว่าขณะนั้นคาดว่าสารวัตรเอกพงศ์อาจจะเป็นตะคริวนะครับก็เลยทำให้จมน้ำหายต่อหน้าลูกน้องก่อนที่จะพบร่างเสียชีวิตในเวลาต่อมานั่นเองครับ สำหรับการช่วยเหลือเยียวยาดูแลสิทธิประโยชน์พันตำรวจตรีเอกพงศ์ทิปนีสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองยโสธรที่เสียชีวิตทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้สั่งการให้เสนอปูนบำเหน็จความดีความชอบตอบแทนเป็นกรณีพิเศษโดยขอเลื่อนเงินเดือนให้3ขั้นและก็ขอพระราชทานยศขึ้นมาเป็นพลตำรวจตรีนั่นเองคือจากเดิมเนี่ยยศอยู่ที่พันตำรวจตรีก็คือสารวัตรแล้วก็เลื่อนยศขึ้นมาเป็นพลตำรวจตรีนั่นเองก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ความสูญเสียที่ น่าเศร้าใจอย่างมากเลยทีเดียวอย่างที่บอกนะครับเราสูญเสียสำหรับตำรวจน้ำดีแล้วก็ถือว่าเป็นตำรวจที่มีความรู้ความสามารถก็เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะจริงๆแล้วคือเราสองคนเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสารวัตรด้วยนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าต้องชื่นชมจริงๆที่ท่านเป็นตำรวจน้ำดีแล้วก็เป็นตำรวจกล้าที่ต้องควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญในการปฏิบัติหน้าที่นอกจากจะปฏิบัติหน้าที่ในการจับผู้ร้ายหรือว่าคนร้ายแล้วยังให้ความช่วยเหลือลูกน้องด้วย
ครับ
แม้ว่าจะไม่ได้ปฏิบัติงานอยู่บนบกนะคะลงไปในคลองในแม่น้ำลำคลองในน้ำก็กระโดดตามลงไปด้วยเนี่ยแหละค่ะมีหลายเหตุการณ์มากๆที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกระโดดลงคลองไปแบบนี้แต่ว่าคลองนี้คือน้ำลึกจริงๆแม่น้ำนี้คุณอั้น
อืม ครับ
ค่อนข้างจะ4 เมตรอย่างที่คุณอั้นบอกเนี่ยมันลึกมากเลยนะเท่ากับแบบตึกเนี่ย3-4 ชั้นได้เลย
ครับ
อ่า
นี่นะฮะก็คือดูจุดกึ่งกลางมันก็น่าจะมีลักษณะของขอนไม้ใช่ไหมฮะที่เจ้าหน้าที่เขาส่องไฟ
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นคือที่เราเห็นเนี่ยเป็นลักษณะลำห้วยแล้วมันก็ไปเชื่อมกับอ่างเก็บน้ำอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะมีน้ำจากอ่างเก็บน้ำคือไหลเข้ามาที่ลำห้วยแห่งนี้มันก็เลยทำให้เนี่ยน้ำมีปริมาณค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความลึกนะครับอยู่ที่ประมาณ4เมตรอย่างที่บอกไปลึกจริงๆทีนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องของวิธีการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอนนะครับทางลูกน้องดาบตำรวจนะครับก็กระโดดลงน้ำเพื่อที่จะไล่ล่าแล้วก็ติดตามตัวคนร้ายซึ่งเป็นคนร้ายในคดียาเสพติดเพราะว่าพยายามที่จะหลบหนีแล้วก็ว่ายน้ำไปนี่นะครับแต่ว่าในส่วนของคนที่เป็นหัวหน้างานนี่นะครับก็คือท่านเนี้ยนะครับพันตำรวจตรีนี่นะครับท่านก็ตัดสินใจกระโดดลงน้ำเพื่อที่จะไปช่วยอีกแรงหนึ่งแต่ว่ามันก็เขาเรียกว่าเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นเนื่องจากว่าอุบัติเหตุนะครับหรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เสมอนี่นะครับก็คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นตะคริวก็เลยทำให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ร่างกายของท่านเนี่ยจมน้ำลงไปแล้วก็ด้วยความลึกที่มันเยอะขนาดนี้ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตได้ทันนั่นเองครับ
อืม ใช่แล้วค่ะเรียกได้ว่าต้องชื่นชมจริงๆในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็เสียชีวิตระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะยังไงเราสองคนก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของสารวัตรต้นด้วยในครั้งนี้ค่ะ